สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลยของชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎนะคะในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็สามารถดูได้ทั้งคนโสดคนคุยๆหรือว่ามีคู่มีครอบครัวขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ อันนี้เราก็มาดูพลังงานภาพไพ่ ว่าช่วงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราก็มาดูไพ่พื้นฐานกันก่อนเลยนะคะ ดูซิความรักความสัมพันธ์ของคุณในหลายคนเป็นเช่นไรในช่วงเดือนนี้ ไพ่ใบแรกของคุณได้ The Star นะคะ The Emperor นะคะ พระราชินีถือดาบ สองดาบ หกไม้เท้า พระราชาถือดาบ เจ็ดไม้เท้า The Empress หกดาบ แต่ไพ่ใบสุดท้ายของคุณได้แปดเหรียญนะคะ มองว่าพลังงานภาพไพ่ของคุณถือว่าใช้ได้เลยนะคะในเดือนนี้นะคะ มีความหวังใหม่ มีกำลังใจที่ดีเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ อะไรที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป อะไรที่ร้ายๆที่ผ่านมาที่เป็นอุปสรรคปัญหาก่อนหน้านั้น ถือว่าในวันนี้มีวันที่ดีสำหรับคุณอย่างแน่นอนนะคะ เดอะสตาร์ขึ้นแล้วนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ไม่สามารถที่จะมาบั่นทอนความรักของคุณในครั้งนี้ได้นะคะ ส่วนอุปสรรคปัญหานะมองว่าไม่มีนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ มีความเห็นอกเห็นใจ มีความมั่นคงในความรัก อาจจะมีบ้างในบางครั้ง มีปัญหาขัดแย้งเกี่ยวกับคำพูด มีความไม่เข้าใจกัน หรือการสื่อสารที่ผิดเข้า หรือการสื่อสารที่ผิดใจกันนะคะ แต่ภาพไพ่บ่งบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะคะ เพียงแค่ว่าคุณต้องใจเย็นๆ มีเหตุผลหรือไม่ก็ไพ่ใบนี้ต้องใช้ความความอดทนความพยายามเกี่ยวกับความรักนะคะ คุณเป็นคนที่หนักแน่นพอสมควรนะเกี่ยวกับความรักนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะ ส่วนทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้อะคุณคิดว่าความรักของคุณจะ มีการเริ่มต้นใหม่ที่ดี มีสิ่งดีๆนะคะ หรือไม่ก็ก้าวไปข้างหน้านะคะ ส่วนอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาบ้าง คือความขัดแย้ง การสื่อสาร ความไม่เข้าใจ น้อยอกน้อยใจ หรือว่าหันหลังให้กันนะคะ แต่ทุกอย่างกลับมาดีแล้วนะคะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ส่วน สิ่งที่ต้องการนะคะ คือต้องการความรักที่ ก้าวหน้า หรือไม่ก็ภาพไพ่นะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ หกไม้เท้า ถือว่าความรักของคุณยอดเยี่ยมนะคะ เป็นไปตามที่คุณต้องการ ความรักของคุณมีความก้าวหน้าเจริญเติบโต แล้วก็ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ ไม่มีใครเหมือนคุณเลยนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ส่วนอนาคตค่อนข้างแฮปปี้เวอร์เลยนะคะ จะพบเจอคนที่ดีจิตใจดีมีเมตตา มีคุณธรรมประจำใจเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัว กลัวการโกหกหลอกลวงนะคะ แต่ไพ่ใบนี้ไม่ต้องกลัวอะไรนะ เพราะว่าเป็นภาพไพ่ที่ไม่มีอะไรที่น่ากลัวนะคะ ขอเพียงแค่ว่าคุณต้องเข้าใจ พยายามที่จะเข้าใจเห็นใจคนรักนะคะ ในบางครั้งคุณอาจจะ ระมัดระวังหรือว่าระแวงเกินไป ก็เลยกลายเป็นปัญหานะคะ ส่วนเป้าหมายแน่นอน ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นนะคะ มีความสุข มีความสมหวัง มีความเป็นอยู่ที่ดีในความรักของคุณนะคะ หรือว่าชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังก็คือผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็สามารถสามารถผ่านไปได้นะคะ ส่วนสิ่งที่ได้รับนะคะ คือ ความเข้าใจเห็นอกเห็นใจนะคะ มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะคะ แฮปปี้ มีความสุขตามๆกันเลยนะคะ ไม่ต้องพูดอะไรมากนะ ถือว่าความรักของคุณ ในเดือนนี้มีความมั่นคงซึ่งกันและกันนะคะ เป็นไปตามเป้าหมายที่คุณต้องการอย่างแท้จริงนะคะ อันนี้เราก็มาดู ไพ่เฉพาะเจาะจงสำหรับคนมีคู่มีครอบครัวหรือว่ากำลังคุยคุยกันอยู่นะคะ พลังงานภาพไพ่ระหว่างคุณและคนรักเป็นเช่นไรนะคะ ดูซิพลังงานระหว่างคุณและเขาคนนั้นเป็นเช่นไรนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันบ้างระหองระแหงบ้าง ดูซิว่าต่างคนต่างคิดยังไงรู้สึกยังไงนะคะ เราก็มาดูไพ่ของเจ้าชะตากันก่อนนะคะ พลังงานภาพไพ่ของคุณแปดถ้วยนะคะ จัตติก แปดถ้วยนะคะ สามถ้วยนะคะ The Fool พระราชาถือดาบนะคะ พลังงาน ภาพไพ่ของคุณน่ะในบางครั้งคุณก็ มีความรู้สึกน้อยๆนะ คนรักอาจจะไม่ค่อยเอาใจใส่คุณในบางครั้ง คุณก็เลยเข้าใจผิดนะคะ คิดว่าคนรักของคุณเปลี่ยนแปลงไป แต่จริงๆแล้วว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนไปนะ แต่ใจของคุณน่ะคิดมากเองนะคะ คุณเป็นคนที่มีคุณธรรม มีศีลธรรมเพียงพอนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ มีจัตติก บางคนก็มีโอกาสแต่งงานมั่นหมายสำหรับคนคุยๆกันอยู่นะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ที่ดี มีความ ผูกพันซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้งนะคะ คุณรักแล้วก็สามารถเสียสละ สิ่งดีๆให้กับคนรักได้อยู่เสมอนะคะ ในภาพไพ่บ่งบอกว่าคุณจะมีข่าวดีได้รับ สิ่งที่ดีๆในเร็ววันนี้นะคะ จะได้รับข่าวใหม่สิ่งใหม่ๆ ข่าวดีในเร็ววันนี้นะคะ จะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้น จะมีงานเลี้ยงงานฉลอง มีงานสังสรรค์เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ถือว่าโชคดีแฮปปี้มีความสุขเลยนะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่าพลังงานภาพไพ่ของคนรักคุณเขาเป็นเช่นไรนะ เพราะว่าไพ่ของคุณดีแล้วนะคะ มีคุณธรรมประจำใจพอสมควรนะคะ ให้ความเป็นธรรม ให้ความยุติธรรมกับคนรัก พลังงานภาพไพ่ของเขาคนนั้นคนรักนะคะ ได้ไพ่ The World นะคะ อัศวิน ถือดาบ The Star เก้าไม้เท้า High Priestess นะคะ เขาเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีนะคะ มีความอ่อนโยนนะคะ เห็นอกเห็นใจแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะ มองว่าเขาอะให้กำลังใจคุณมาตลอดนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรเขาจะพูดให้กำลังใจคุณ สนับสนุนคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเขาก็เห็นดีเห็นงามนะคะ ถือว่าใช้ได้เลยนะคนรักของคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณ แล้วก็รักคุณอยู่เสมอนะ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกลนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรเขาก็จะนึกถึงคุณคนแรกเลยนะคะ ได้ไพ่ The World บางคนอาจจะอยู่ห่างไกลทางไกลก็ได้ แต่ภาพไพ่เขาเป็นคนที่ดีมากๆ มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีความเพียบพร้อม มีความเพียบพร้อมทั้งการเงินการงานแล้วก็ฐานะนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ เขารักคุณนะคะ เหมือนอย่างที่คุณรักเขานะคะ ยังไงภาพไพ่ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ขอให้รักษาสถานะความรักที่ดีนี้เอาไว้นะคะ แม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัว หรือว่ากำลังคุยๆกันอยู่นะคะ โชคดีมากนะที่มีคนรักที่มีศีลเสมอกันนะคะ มีคุณธรรมเหมือนๆกันนะคะ อันนี้เราก็มาดูสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ที่ยังไม่มีใครนะคะ อยากเปิดใจดูซิว่าไพ่จะมีใครดีๆเข้ามาไหม จะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ พลังงานภาพไพ่ระหว่างคุณและคนรักสำหรับคนโสดนะคะ พลังงานของคุณได้สองไม้เท้านะคะ พระราชินีถือเหรียญนะคะ The Empress สามเหรียญ แล้วก็สิบดาบนะคะ ในภาพไพ่มองว่าคุณนะเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมบริบูรณ์ทุกอย่างนะ ไม่ว่าใครจะเข้ามาในช่วงนี้ดีหมดนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนดี และเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นพ่อบ้านแม่บ้าน แม่เรือนที่ดีนะคะ มีแต่คนอยากเข้าใกล้นะคะ และคุณเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตค่อนข้างดีเยี่ยมนะคะ มีการวางแผนอนาคตเอาไว้นะคะ คุณเปิดใจนะในช่วงนี้นะคะ ขอให้คุณเปิดใจได้เลย มีคนดีๆเข้ามาและคุณก็เป็นคนดี เพียบพร้อมบริบูรณ์ทุกอย่างนะคะ คุณเป็นคนมีเงินมีทองด้วยนะภาพไพ่อะ ยังไงในช่วงนี้หัวกระไดไม่แห้งแน่นอนนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ มีความรักที่ดีเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะเขาจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ถ้าจะได้พูดคุยหรือว่าคบหาดูใจกันนะคะ หรือบางคนอาจจะเจอแล้วก็ได้ ไพ่ใบแรกนะคะ The Moon นะคะ Magician เก้าถ้วยนะคะ แปดไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า ถือว่าเขาค่อนข้างดีอยู่นะ เป็นคนพูดสนุกนะคะ คุยเก่ง บางคนอาจจะติดต่อสื่อสารกันอยู่ก็ได้ กำลังเปิดใจคุยกันนะคะ เป็นคนเปิดใจทุกอย่างนะคะ ไม่มีอะไรปิดบัง และลักษณะเป็นคนพ่อไม้แม่ไม้ใจดีนะคะ เป็นคนสายเปย์ที่จะเข้ามา มีความพยายาม มีความมุมานะ และประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีสำหรับคนคนนี้นะคะ ที่จะเข้ามาขอให้คุณเปิดใจได้เลยนะคะ เขามีความมั่นคงในความรักด้วย มีความจริงจังจริงใจให้กับคุณนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆที่จะมีคนเข้ามาเกื้อหนุนจุนเจือคุณสำหรับคนโสดนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อันนี้เราก็มาดูไพ่สรุปนะคะ ไพ่สรุป ว่ามีไพ่อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ จะมีอะไรแนะนำไหม มีสิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้น หรือว่ามีคำเตือนอะไรนะคะ หรือบางคนมีเรื่องไม่เข้าใจกัน จะมีโอกาสกลับมารีเทิร์นคืนดีไหม เราก็มาดูภาพไพ่ขอให้ได้ไพ่ดีๆนะคะ ขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ไพ่ใบแรกแปดดาบนะคะ ห้าดาบ สองเหรียญนะคะ ไพ่สรุปนะคะ อาจจะเป็นคำเตือนมากกว่านะ ไพ่ ชุดนี้นะคะสำหรับไพ่สรุป ในบางครั้งปัญหาเกี่ยวกับความรักเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ ขอให้พยายามที่จะหันหน้าคุยกัน ปรับความเข้าใจอาจจะมีบ้าง ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเห็นแก่ตัวเอารัดเอาเปรียบ น้อยเนื้อต่ำใจอ่อนอกอ่อนใจนะคะ หรืออีกฝ่ายอาจจะหันหลังให้ หรือมีอะไรที่ไม่พูดไม่จาไม่ไม่คุยกันนะคะ อยู่ๆเขาก็อาจจะหายเงียบไปบล็อกคุณไว้ไม่ติดต่อนะคะ ปิดกั้นโอกาสในการติดต่อทุกทาง คุณก็อาจจะเสียใจนะ แต่ลักษณะภาพไพ่ยังไงมีสองเหรียญนะคะ ยังวนเวียนกันอยู่นะ ถามว่าจะกลับมา return กันไหมมองว่ายังไงก็มีนะคะ ความรักความสัมพันธ์ยังตัดกันไม่ขาดหนีกันไม่พ้นยังวนเวียนอยู่นะคะ แต่เพียงแค่ว่าต่างคนต่างฝ่ายจะต้องเปิดใจ แล้วก็พยายามที่จะเข้าใจเห็นอกเห็นใจนะคะ มีอะไรก็ขอให้พูดคุยกันนะคะ มีความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันเป็นการดีที่สุดนี่คือไพ่แนะนำนะคะ ยังถือว่ายังมีทางออกที่ดีอยู่เสมอสำหรับคุณแล้วก็คนรักนะคะ ก็เอาใจช่วยสู้ๆต่อไปนะคะ หรือว่าถ้าใครมีความรักที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้รักษาสถานะความรักที่ดีนี้เอาไว้ตลอดไปนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ